ฝนตกหนักจังเลย
พายุกำลังมา เราต้องเตรียมตัวให้พร้อม ตอกตะปูให้แน่น ๆ นะ ดูเหมือนทุกอย่างจะเรียบร้อยนะ น้ำท่วมแล้ว หนีเร็ว รีบวิ่งขึ้นไปข้างบน เราต้องขึ้นไปให้สูงกว่านี้ แม่จ๋า ข้างบน ขึ้นไปบนหลังคา เร็วเข้า เราติดอยู่บนนี้แล้ว
เจอตัวแล้ว กำลังลงจอดรับทราบ
ออลลี่ ออลลี่หายไปไหน ไม่ทิ้งเจ้าหุ่นยนต์หรอก นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว ช่วยด้วย
สัตว์ประหลาด
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
แค่ฝันร้าย
มีสัตว์ประหลาด อยู่ตรงนั้น
ไม่มีใครอยู่หรอกออลลี่ สัตว์ประหลาดไม่มีจริง
เอ๊ะ มีอะไรอยู่จริง ๆ ด้วย เอ้ย ก็แค่เจ้าหุ่นยนต์ดูดฝุ่นเอง ถ้าสัตว์ประหลาดมีจริงล่ะ คราวนี้ของจริงแน่ ช่วยด้วย มันก็แค่ของเล่นเองนะออลลี่
สัตว์ประหลาดตัวจริง จะมาหาแค่ฮีโร่ตัวจริงเท่านั้นแหละ
ฉันไม่กลัว ฉันไม่กลัว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ตะกี้มีปีศาจอยู่ตรงนี้จริง ๆ นะ ทุกอย่างเหมือนเดิมจ้ะ หนูแค่จินตนาการไปเอง แต่ทีโอปราบปีศาจตัวจริงได้นะ ฮีโร่ของเรา รู้สึกแปลกๆจัง
แม่ครับ
เป็นอะไรไปครับ
ดื่มนี่สิ ยาเพิ่มพลังสูตรพิเศษ
แม่ครับ
อีกเดียวเธอก็จะกลายเป็นซอมบี้เต็มตัว
หิว
เราต้องไปตามหาคนทำยาแก้ ระวังฉี่ด้วยครับแม่ แอปเปิลนั่นน่าจะช่วยได้นะ
สมอง อยากกินสมอง นี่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 ดูสิ แอปเปิล
รับไปเลย
อร่อยไหมครับแม่
เฮ้ย
พวกเจ้ามาทำอะไรที่นี่
อยากได้ยาแก้เหรอ มาจับให้ได้สิ ผมจะปกป้องแม่เอง อยาก
ได้ยามาแล้ว
ขอบใจจ้ะลูกรัก
เหม็นจังเลย
เอ้ย กลิ่นอะไรเนี่ย ไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่อาบหรอกค่ะ เดี๋ยวก็เลอะอีก หนูยังสวยอยู่เลย แหวะ เหม็นจริงๆด้วย
แค่นี้ก็หอมแล้วนะ
โอ้ย คัน คันไปหมดแล้ว ไหนดูซิว่ามีอะไร
เห็บ มันคือเห็บ
ฉันจะจัดการพวกมันเอง ไม่เย็นจะออกไปเลย ลาลาลา
เจอความร้อนหน่อยเป็นนะ
โอ้
Yeah! Rock and roll!
มันชอบซะงั้น
แม่รู้วิธีจัดการแล้ว ความสะอาดเป็นสิ่งสำคัญนะจ๊ะ ต้องอาบน้ำทุกวัน เย้ เราจะอาบน้ำทุกวันเลย เร็วเข้า เดี๋ยวไม่ทันงานวันเกิดนะ
ออลลี่ อย่ากด
ลิฟต์ค้างแล้ว มีอะไรให้ช่วยครับ ใจเย็นๆนะครับ เจ้าหน้าที่กำลังไปภายใน 15 นาที
อ่าฮะ
หยุดนะออลลี่ อย่ากระทืบเท้า เดี๋ยวลิฟต์จะนึกว่าสลิงขาดแล้วล็อกตัวนะ
ทุกคนจะกินเค้กหมดก่อนเราไปถึงแน่เลย อย่าเอามืองัดประตู มันอันตราย เราต้องตั้งสติและใจเย็นๆนะจ๊ะ อู้
ไฟเขียวแล้ว ลิฟต์ขยับแล้ว
เซอร์ไพรส์สุขสันต์วันเกิด แค่เหรอ งานเริ่มกี่โมงจ๊ะ
วันเกณฑ์ฉันคือพรุ่งนี้นะครับ
แม่จำวันมิดซะได้ หวังว่าโปโลจะชอบพายร้อนๆนะ
มันร้อนเกินไป ฉันไม่กินของร้อน
ของร้อนสิดี
ฉันกำลังทำไอศกรีมอยู่ต่างหาก ขอโทษที่ให้รอนานนะครับ
เชิญข้างในก่อนครับ อีก 5 นาทีก็เสร็จแล้ว
คะข้างในนี้ หนาวมาก
อยากลองวุ้นเย็นๆไหมครับ
อืม อร่อยจังเลย โอ้ย เจ็บคอ ฉันเกลียดของเย็น ขอไปผิงไฟหน้าเตลผิงได้ไหม
จะบ้าเหรอ ในนี้ร้อนจะตายอยู่แล้ว
น้ำแข็ง สนุกจังเลย หนาว หนาวจะแข็งตายอยู่แล้ว
อากาศกำลังดีเลยใช่ไหมล่ะ
จะอยู่กันไปได้ยังไงเนี่ย มันหนาวนะ
ตาดา อยู่ได้สิ ดูนี่นะ
ฉันจะปั้นให้สวยกว่าของนายริก
ทาดา ดูสิ นี่แหละ ศิลปะชั้นยอด หนูหิมะ เสร็จแล้ว
ของฉันเหมือนตัวจริงที่สุดแล้ว
เวียนหัวไปหมดแล้ว ติว ติว
โอเค เปิดแล้วครับ
อุ่นขึ้นแล้ว
บ้านชุน
คัพเค้กของฉัน เละหมดเลย ฉันเพิ่งทำความสะอาดห้องนั่งเล่นไปเองนะ I'm so sorry Polo. บ้านที่น่ารักของฉัน พังหมดแล้ว
เอาล่ะ กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะ
เราต้องหาจุดกึ่งกลางนะจ๊ะ ไม่ร้อนไป ไม่หนาวไป
ขอบคุณนะทุกคนที่ไม่โกรธฉัน เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปจ้า มาช่วยกันทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะ
โถเอ้ยเด็กๆ ก็แค่ฟักทองเอง
มาทำให้มันน่ากลัวสุดๆกันเถอะ
นี่จะเป็นโคมไฟฟักทองที่ยอดเยี่ยมที่สุด
หนูจะวาดตาเอง
พ่อจะตัดเอง เพราะพ่อเป็นผู้ใหญ่แล้ว
เสร็จแล้ว ฟักทอง
แมวเหมียว ว้าว มันเรืองแสงได้ด้วย เรามาแต่งตัวแฟนซีกันเถอะ ฉันคือแม่มดผู้ยิ่งใหญ่
จงแข็งบนหิน
ข้าคือแอมไพรแฮ่
ต้องเจาะรูตาก่อนนะ จะได้มองเห็น แมงมุมยักษ์
หนีเร็ว
นี่เจ้าหุ่นยนต์แมงมุมเพื่อนรักไง
จงเชื่อฟังข้า เจ้าคือซอมบี้ เราจะไปหลอกเพื่อนบ้านกัน
เงียบเงียบไว้นะ ไว้นะ
เหยื่อมาแล้ว
ลันลา ลันลา
ตลกจังเลย
ฮะ เราอยากให้น่ากลัวไม่ใช่น่าขำซะหน่อย พวกหนูน่ารักเกินไปที่จะน่ากลัวจ้ะ
แล้วใครอยู่ในพุ่มไม้ล่ะ
คุณหมอวิ่งเร็วที่สุดในโลกเลย เก่งมากเจ้าหุ่นยนต์ ปกป้องพวกเราได้ดีมาก
มาฉลองฮาโลวีนด้วยพายฟักทองกันจ้า สุขสันต์วันฮาโลวีน